สวัสดีครับทุกคนพบกับUncle A อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่สนามยิงปืนไทยกรีนนะครับ ก็บรรยากาศในวันนี้นะครับ ผมก็ มีแสงเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเป็นช่วงเช้านะครับ ผมก็เลยต้องมาหลบอยู่ข้างกำแพงนิดนึงนะครับ ก็วันนี้นะครับผมได้ความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ให้ได้เรียนปืนกระบอกหนึ่งนะครับ ซึ่งปืนกระบอกนี้เป็น CZ นะครับ CZ ถ้าพูดถึงปืนพกสั้นนะครับ เราจะนึกถึงขนาด 9 มม.ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ในวันนี้แตกต่างไปนะครับผม เนื่องจากว่า CZ กระบอกนี้นะครับ เป็นขนาด 10 มม.นั่นเองนะครับ รูปร่างหน้าตาของเขานะครับผม ถ้าเรามอง CZ เนี่ยเราจะนึกถึง CZ 75B อะไรประมาณนี้เนาะ หรือ CZ Shadow นะครับ รูปทรงเขาอย่างที่ท่านเคยเห็นนะครับ เขาจะเป็น รูปทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ และกระบอกนี้ก็เช่นกันนะครับ รูปร่างหน้าตาถ้าดูภายนอกนะครับ ผมก็จะนึกว่าเป็นเหมือน CZ 9 มม.นะครับ โอ้โห แต่พอเปิดออกมาแล้วเนี่ยปุ๊บ กลายเป็นขนาด 11 มม.นะครับ ขอวางกล่องก่อน เคลียร์ปืนให้ท่านได้เห็นก่อนนะครับ แมกกาซีนไม่มีกระสุนนะครับ ตัวปืน ตอนนี้มีกระสุนดัมมี่นะครับ อยู่ในรังเพลิงก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ เรามาเช็คเคลียร์ให้ท่านได้เห็นอีกชัดหนึ่งนะครับ เช็คเคลียร์ให้ท่านได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวปืนปลอดภัยแล้วนะครับ ไม่มีกระสุนอยู่ กลับด้านมาดูตรงนี้นะครับผมปุ๊บ นะ รูปทรงเขานะครับ นี่เลยครับผม ก็ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าดูภายนอกก็จะเหมือน CZ 9 มม.ทั่วไป แต่พอดูลำกล้องแล้วโอ้โห โตมากๆนะครับผม ชัดเจนเลย 11 มม.นั่นเอง ผิวนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่สแตนเลสนะครับ แต่เป็นผิวชุบ hard chrome นะครับ ก็ข้อดีของการทำผิวแบบนี้นะครับ ช่วยกันสนิมนะครับผม ได้ดีกว่ารมดำนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็จะเกิดสนิมได้นะครับ ถ้าเราดูแลไม่ดีพอนะครับ เช่นตามซอกมุมหรือลาย checker อะไรประมาณนี้เนาะ CZ นะครับ จากที่ได้ยิน นักนิยมปืนเล่นปืนกันนะครับ เขาจะมีความเชื่อมั่นว่า CZ แค่ชื่อนี้ก็บอกแล้วว่าแม่นยำนะครับ <laughs> ฉะนั้นวันนี้นะครับการทดสอบของผมแน่นอนครับ ก็คงต้องขอทดสอบความแม่นยำ ของตัวปืนกระบอกนี้นะครับ แต่นะครับผมถ้าไม่แม่นยำยังไงนะครับ อย่าโทษตัวปืนนะครับ ให้โทษผู้ยิงนะครับผมเพราะผู้ยิงไม่ได้ซ้อมปืนสั้นนานแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ปืนพกสั้น CZ 97B นะครับ ใช้กระสุนขนาด .45 ACP นะครับ หรือ 11 มม.บ้านเรานะครับ ก็ ปากลำกล้องก็จะโตหน่อยนึงนะครับผมต่างจาก 9 มม เลยนะครับผม ความสวยงามของเขาครับองค์ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ CZ เลยครับ สวยงาม แต่ว่าต่างตรงที่เป็นกระสุนขนาด 11 มม นะครับผมเพราะว่าเรามักจะคุ้นชินกับ CZ ที่เป็น 9 มม ซะมากกว่าครับ ก็แสงอาจจะเบลอบ้างนะครับในสนามตอนนี้ ผมจะพยายาม โฟกัสภาพนะครับ โอ้กล้องไม่เป็นใจเหลือเกินครับคือถ่ายมือเดียวนะครับอย่างเงี้ยจะเห็นแต่ตัวปืนแล้วก็ไม่เห็นตัว อักษรหนังสือนะครับ สวยงามและลงตัวครับสำหรับ CZ ตัวนี้นะครับ ดูเผินๆจะเหมือนกับปืน 9 มม ทั่วไปนะครับของ CZ แต่จริงๆแล้วเป็นขนาด 11 มม นะครับ ก็ความแม่นยำจะเป็นยังไงนะครับบททดสอบในวันนี้นะครับก็จะทำการ ยิงปั้นเป้า เทสระบบนะครับ เช็คความแม่นยำของตัวปืนนะครับผม ติดตามรับชมนะครับ มาดูตัวปืนกันชัดๆอีกครั้งนะครับอย่างที่บอกไว้แต่แรกนะครับปืนกระบอกนี้ทำผิวมาแล้วนะครับ เป็นผิวชุบ hard chrome ต้องยอมรับเลยว่าช่างทำมาได้สวยงามจริงๆครับแม้ว่าจะผ่านการปัดทำผิวมาแล้วก็ตามแต่รายละเอียดความคมชัดของผิวปืนยังคงอยู่ครับระบบกลไก safety ยังทำงานปกติครับแม้แต่ไกยังเรียบลื่นเหมือนเดิมครับ และด้วยลำกล้องที่รูโตๆแบบนี้นะครับก็มองปุ๊บรู้เลยว่าเป็นขนาด 11 มม ครับส่วนคางปืนนะครับผม ก็ยังดู fitting ได้ดีนะครับเป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับปืนปั้นเป้าเลยครับ ครับผมก็จะทำการทดสอบ CZ75B นะครับกระสุนขนาด 11 มม เป็นหัวกึ่งตัดนะครับเอาแค่ 5 นัดพอ ระยะก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ โอเคพร้อมครับ โอ้นัดแรกโดดไกลเลย โอเคครับผมก็5นัดเรียบร้อยแล้ว มีกลุ่มกระสุนเกาะกันอยู่แต่ว่ามีนัดแรกนะโดดไปไกลเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกลุ่มชัดๆกันครับ พื้นเคลียร์ สไลด์เคลียร์ค้างไว้อยู่แล้วนะครับ ตั้งใจทิ้งโอเคนะครับ ไปชมกันครับ จากที่เห็นนะครับนัดแรกนะครับผมยิงขึ้นข้างบนครับก็ ยังไม่คุ้นชินไกนะครับ ส่วนนัด2นัด3นัด4นัด5นะครับวนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กลุ่มเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับกลุ่มที่ได้ลองแล้วหลังจากที่ทดสอบ1นัดนะครับ โอเค สำหรับ CZ75B นะครับผมก็ ผมพอใจนะครับกับกลุ่มขนาดนี้นะครับซึ่งเป็นการยิงครั้งแรกนะครับ ครับทุกคนก็สำหรับ CZ75B กระบอกนี้นะครับ กลุ่มที่ยิงได้ผมว่าผมพอใจนะครับ กับการที่ได้ทดสอบครั้งแรก ของปืนกระบอกนี้นะครับซึ่ง ไม่ได้ซ้อมไดไฟอะไรเลยนะครับจู่ๆก็หยิบมาทดสอบเลยนะครับไกเขาก็จะยุ่นๆเหมือนกับ CZ Shadow ที่ผมเคยมีนะครับคือจังหวะไกตึงแล้วก็ลากมามันจะมีกำแพงกั้นกระตุกตึกๆนิดนึงนะแล้วก็ทีนี้เราก็ค่อยๆลากอย่างเดียวนะครับก็ ไม่คุ้นชินนะครับยอมรับว่าไม่คุ้นชินเพราะว่าผมเปลี่ยนมายิง1911 กับกล็อกซะมากกว่านะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับขึ้นชื่อว่าอาวุธปืนครับเราก็ต้องทำการ ฝึกซ้อมให้คุ้นชินกับตัวไกของเขานะครับมันฝึกซ้อมในการ ยิงในระยะที่เราต้องการครับเช่น 10 เมตร 15 เมตร 20 25 เมตรขึ้นไปอะไรประมาณนี้เนาะ แต่นี่เป็นการทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับต้องบอกว่าเล็กๆน้อยๆจริงๆเลยนะครับ ก็พอใจนะครับและสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย โอเคนะครับสวยดี